อ่าและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดอกของเห็ดพิมานนะครับ อันนี้เอามาเพื่อสะสมโดยเฉพาะนะครับไม่ได้คงไม่ได้เอามาทำยาขายแล้วครับดอกขนาดนี้ประมาณ เจ็ดแปดโลครับผม ก็ความสวยงามก็ยังโอเคอยู่นะครับสภาพผิวเดี๋ยวเราทำความสะอาดด้วยแปรงสักหน่อยนึงมันก็คงจะใช้ได้สวยครับผม อายุไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้วงถี่ยิบเลย <laughs> เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าดอกขนาดนี้ คือผมก็ยังไม่มีเครื่องมือตรวจคาร์บอนนะเนาะจะส่งไปตรวจมันก็แพง มันเลย confirm ไม่ได้ว่าอายุมันเท่าไหร่ ครับ จะนับวงก็ไม่ค่อยแน่นอนแล้วครับเพราะมันซ้อนกันเยอะ แต่ถ้าเรามีเครื่องมือแบบตรวจวัดอายุด้วยคาร์บอนเนี่ย มันจะบอกได้เลยไงบางบางดอกเนี่ยนักวิชาการเขาบอกเจ็ดร้อยปีบางดอกนะใหญ่ๆหรือที่ ประมาณร้อยห้าสิบเมตรไอ้ร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเซนร้อยเซนอะไรประมาณเนี้ยครับ นั้นเขาตรวจด้วยทางวิทยาศาสตร์ตรวจคาร์บอนไง อันนี้ก็เอามาสะสมอีกหนึ่งดอกนะครับ ก็พอเจียดได้พอซื้อได้ก็เอามาสะสมไว้เนาะคนชอบ ผมบอกว่าผมสะสมเห็ดพิมานมานานครับก็ด้วยเหตุผลนี้แหละ ครับดอกเล็กๆแล้วก็เอาไว้ทำยาดอกใหญ่ๆแล้วก็เอาไว้ชื่นชมครับผม เพราะบางดอกนี่เจ็ดแปดร้อยปีบางดอกพันกว่าปีอย่างเงี้ยจริงๆครับนักวิชาการเขาตรวจได้อายุมันนะ เขาตรวจจากคาร์บอนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็ภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่รู้ไง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าคนรักเห็ดมันก็สะสมแบบนี้แหละครับไม่ใช่เพิ่งมา สะสมมาตอนฮือฮาครับสะสมมานานแล้วครับดอกนี้ก็ น่าจะประมาณห้าสิบเซนได้นะครับความกว้างความกว้างความกว้าง ครับน่าจะประมาณนั้น เจ็ดแปดโลครับดอกนี้ก็เก็บสะสมเข้าคอลเลคชันเอาไว้ถึงจะยังไม่มีที่เก็บแต่ก็เก็บไว้ได้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อย่างนี้แหละครับผม มันเป็นความชอบส่วนตัวครับสวัสดีครับ